วันนี้มีอย่างจะมาอวดนะ ลูกสาวซื้อกระทะ KoreaKing มาฝาก
โธ่ ที่มันกระทะอิหยังก็สมาดีอุบาทว์อุพาโลแท้
ขอบคุณนะลูกที่ส่งกระทะมาให้แม่พ่อนี่ชอบทำไม่หยุด
กระทะที่ดีต้อง Korea King Diamond X Series เหลี่ยมในช่วยให้ลื่นขึ้น ดีไซน์เหลี่ยมนอกช่วยให้ร้อนไวยิ่งขึ้น ด้ามจับถนัดมือ ดีกว่าด้วยนวัตกรรม Green Shield ร้อนไว กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึง ทำความสะอาดง่าย ใช้ได้ทุกเตา
บ่ได้ใช้ไฟแรงจักเม็ด
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด บ่ต้องเสียเวลาใช้น้ำมันเลย
รักสุขภาพด้วยนะถึงไม่มากก็ไม่ผือถึงถุงของขวัญมาให้แม่ก็ดีใจแล้ว
ขอบคุณลูกสาวเด้อที่ซื้อมาเป็นของขวัญให้แม่
ถ้าบ่ซื้อจะเสียใจเน้อ
โคเรียคิงส่งความประทับใจ ส่งความห่วงใยไปทุกภูมิภาค เป็นเจ้าของโคเรียคิงได้แล้ววันนี้ โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือแอดไลน์ แอทโคเรียคิง.